ครับวันนี้ก็อยู่ผม ecwdfef เหมือนเดิมเลยเฮ้ยเพิ่ง ลงคลิปไปต้องนานแล้วแต่คลิปอะไรไม่รู้อยู่หายไปเลยอืม เออวันนี้จะรีบหน่อยเนี่ย นี่ก็จะพามาดูโมเดลที่ เพื่อนผมกับผมนั้นได้สร้างเอาไว้เลย ไม่มีแล้วแล้วเออ ถ้าเกิดผมอ่านแต่ละอันผิดก็ขออภัยด้วยพอดีว่า ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรอ่ะเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้เลยอ่ะเออ อันนี้คืออันที่เพื่อนผมอังกฤษสร้างนะครับเออ บัฟบ็อกอะเออจะเรียกมันว่าบัฟบ็อกแล้วกันนะ เป็น epic บัฟบ็อกนะครับใครที่เล่น My Singing Monster จะรู้เลย คลิปมันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีๆมันแตกสลายอะเออ Epic บัฟบ็อก ดูเพลงเอ้ย ซึ่ง Epic บัฟบ็อกอันนี้นะครับก็จะดูได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็นต้นไม้นะครับใช่ ถ้าเกิดใครดูเป็นก้อนหินนี่จะตบหัว <laughs> ก้อนหินเขาไม่มีสีเขาไม่มีสีแบบนี้กันนะครับเออ ก้อนหินอะไรสีน้ำตาลนะผมไม่เดา สีแล้ว ก้อนหินอะไรวะ <laughs> สีน้ำตาลไม่รู้อีก คนตั้งคำถามก็ไม่รู้เหมือนกันนะเบอ อันนี้คือ Epic Buff Block เวอร์ชันเกาะเริ่มต้นเลย My Singing Monster เกาะเริ่มต้นเลยเลเวลยี่สิบสามล้านไม่ใช่เลเวลยี่สิบ นี่คือโมจิตื่นนะตื่นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะผมผมเพิ่งตื่นนะ เออใช่ แล้วไงวะ อันนี้คือโมจิตื่นต่อยลงพื้นนะครับเหมือนไอ้นั้นน่ะแค่แค่มันเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวไปแก้ทีหลังเอ้ยว่าไงเพื่อนมาจากไหนวะ ไม่เห็นมีใคร อันนี้ก็คือแบบเป็นโมจิที่แบบ เอออันเนี้ย อันไหลคือแบบมันเป็นโมจิอ่ะคือแบบโมจิมันเป็นน้ำเหมือนใน Blox Fruits ใช่ปะล่ะเออ Blox Fruits จะเป็นไงเออกูทำได้แค่นี้แหละ <laughs> ผมทำได้แค่นี้แหละเออเดี๋ยวผมลืมบอกไปนะถ้าเกิดคลิปนี้มีคำหยาบขอโทษด้วยใช่ ลืมตั้งแต่คลิปแล้ว ลืมตั้งแต่คลิปแรกแล้วคลิปอะไรอะ เออไม่รู้ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือแบบมันเป็นโมจิที่คือแบบมันเหนื่อยล้าไม่ใช่แล้ว โมจิเหนื่อยล้าเหนื่อยได้ด้วยวะ อันนี้คือ Epic Buff Block เวอร์ชันไอนะน้ำแข็ง คือแบบผลผลไอไงผลน้ำแข็งไม่ใช่แล้ว อันนี้ผลสั่นนะผลสั่นสั่นไม่ตื่นนะ เพราะผมยังสั่นอยู่เลยนะเออ สั่นคือแบบยังสั่นไม่ตื่นเลยเออคือแบบ ผมสั่นอยู่ในห้องนอนน่ะเออคือแบบยังไม่ตื่นด้วยนะเออไม่ใช่ อันนั้นคืออันนี้คือรางวัลใหญ่ ท้ายๆเอารางวัลใหญ่น้อง เป็นรางวัลอะไรก็ไม่รู้นะรางวัลไว้เท่น้องเบอ เพื่อนอังกฤษผมสร้าง โอ้ my god สร้าง door game เบร door game door game door game อันนี้รัดนะรัด เอออันนี้ ambush นะ ใครไม่รู้นี่คือแบบ ก็มารู้เหมือนเดิมแหละ อันนี้ก็ เออใครไม่รู้คือไม่ได้เล่น map Doors แบบล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ อันนี้ Squidward นะ Squidward อันนี้คือแลบับบ็อกนะครับ ถ้าเกิดอ่านแต่ละคำผิดขออภัย และนี่ก็คือที่นั่งระดับพระเจ้านะครับ ผมเท่านั้นที่จะสามารถนั่งเอาเก้าอี้นี้ได้ ถ้าเกิดใครมานั่งจะโดนผมฆ่าทันทีผมมีปืนนะ เอาไม่ต้องเชิญ อันนี้คือโมจินะ ผลแบบผลโมจิโมเดลโมจิเลยเออ โมจิคือแบบโมจิจริงๆอะผลโมจิเนี่ย แบบเป็นผลจริงๆอะไม่ได้ตื่นด้วยนะ มันไม่มีผลโมจิตื่นนะน้อง โมเดลผลโมจิตื่นไม่มี มีแต่ผลโมเดลโมจิไม่ตื่น กินไปมีหวังตาย เอ้ยไม่ใช่ เออส่วนอันนี้คือ เป็นวิธีกรรมทางทางผมเองนะบรพลังของ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์จริงๆ หืมถ้าเกิดพระอาทิตย์ พระอาทิตย์อันเนี้ย มันอยู่ในโลกความเป็นจริงของเรา เรา เราน่าจะไม่รอดนะ น่าจะโดนเผาตาย ไฟมันใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าพระอาทิตย์อีก ส่วนอันนี้ก็เป็น common หรือว่าบับบ็อกธรรมดาแหละ เออ ซึ่งอันนี้มันยังสร้างไม่เสร็จเลย แล้วผมก็เพิ่งมา ใส่ไอ้อันนี้สร้างแลบับบ็อก แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ ซึ่งมีเก้าอี้นี้อีกแล้ว อันนี้ใครนั่งก็ได้นะ แต่ต้องพยายามขึ้นไปหน่อยเบอร์ แต่ไอตอนที่คนเข้ามา <laughs> จะปรับให้มันเหลือศูนย์เลย กระโดดแทบจะไม่ได้อะ อืม คนธรรมดาจริงไหมมันน่าจะจริงนะ อ่าแล้วส่วน ส่วนแค่นี้ เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับโชว์โมเดลที่เพื่อนผมกับ ผมทำมันเองนะครับ สุดท้ายเพื่อนผมอันดับหนึ่งเบ้อ อยากตาย ห้องมีโคคาโคล่าด้วย เดี๋ยวจะเปลี่ยนโคคาโคล่าปืน ถามว่าโคคาโคล่ามาจากไหน ไม่ได้เสกมานะ แอดมินไม่ได้เสกมาด้วย มันมาเอง ใครเล่นเกมนี้บ่อยนี่รู้เลยอ่ะไม่คือแบบไม่ต้องมาเดาอ่ะ เอ้ย ไม่ต้องมาเดาเลย โอ้โคคาโคล่า ก็คลิปมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมไปดูชุมชนด้วย ผมโพสชุมชนใหม่มาแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ชีเชิ้ตใหม่เลยนะ เออ คือแบบไม่ได้ใส่ซีเชิ้ตเลยนะ ไปดูชุมชนเอาว่า ว่าผมโพสโพสอะไรมานะในชุมชนนะในชุมชนเท่านั้นนะไอ้น้อง ใครน้องอะ อะไรส่วนนี้เป็นใครก็ไม่รู้นะเป็นเป็นเพื่อนเก่าของ คนอังกฤษคนนี้นะเพื่อนอังกฤษ ใน Roblox แล้วก็มีคนไทยอยู่ด้วยรีบบอกเลย ส่วนในโมเดลทั้งหมดบางคนนะ บางคนแหละ บางบางอันคือไม่ได้ทำเองด้วย คือ คือมีหลายมีหลายอันที่ผมช่วยนะหลายเลย คือมันมีบางอันที่ผมช่วยแหละอย่างอันเนี้ย เออผมช่วย ผมช่วยตรงเนี้ยตรงนู้นไอ้ตรง นี้แล้วก็มีไอ้ตรงวงกลมไม่ได้ช่วยหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว ตั้งแต่วันที่แล้วเลยเมื่อวาน แล้วก็ อันนี้ผมก็ช่วยนะครับไอไอเส้นอันนี้ เส้นนี้ดิเอออันนี้เนี่ย แล้วก็ไอลายนี้ด้วยลายตรงเนี้ย แล้วก็ไอตรงนี้ผมไม่ได้ช่วยตรงคอมันเนี่ยคืออะไรวะ แล้วก็ฟันมันผมไม่ได้ช่วยด้วย ตามันก็ผมช่วยนิดนึงนะแต่ มันไม่ได้ดูตรงทีเชิ้ตผมไง เพื่อนผมไม่ได้ดูทีเชิ้ตว่าตามันเป็นสีดำอืม ส่วนไอ้ข้างบนนี้ก็ช่วยด้วยไอ้หนามสามอันเนี้ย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 ส่วนข้างหลังเพื่อนช่วยหมด ส่วนที่เหลือช่วยหมดเลยเพื่อนเนี่ยช่วยหมดเลยไอ้ตรงแกนกลางมาด้วยเนี่ย ส่วนมีหลายละอย่างที่ผมช่วยนะอย่างไอ้สีเขียวสีขาวตอนแรกมันยังไม่มีนะ แล้วก็ความใหญ่ของ ไอ้สายฟ้าเดี๋ยวผมจะเรียกว่าไอ้เรืองแสงไอ้แท่งเรืองแสงไม่ใช่สีขาวนะไอ้สีเขียวอะ แล้วก็ไอ้แกนกลางมันเนี่ยแกนกลางมันเนี่ยอืม แล้วก็ไอ้ตรงตรงนี้นะเออ เศษเสี้ยวของดวงวิญญาณของไอ้เจ้านี่ ดวงวิญญาณเลยเหรอ แล้วก็ช่วยอันนี้อีกเนี่ยดึงอันนี้ขึ้นมา ดู คือแบบดูจาก บักบับบ็อกทีเชิ้ตผมเลยนะ บับบ็อกทีเชิ้ตผมมีอยู่ละทุกอันมีทุกตัวเลยอ่ะอืม แฟน fan art ก็มีนะเออ ผมจะไปลองไปวาดเองมั่งเบอ วาดวาดเองแต่ละวันนี่คือแบบ นั่นมันมันบับบ็อกที่ที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมมันเราเราว่าไม่ใช่แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นแลบ๊อบบ็อกนะพ่อ ก็ผมก็ช่วย ปรับขนาด อันนี้และนู้น อันนี้แล้วก็เอาให้มันตรงกัน แล้วก็ สองอีกสองแสนอย่างอะสองแสนเนี่ยวะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเพื่อนผมช่วยหมด เนี่ยแหละนี่คือ นี่คือวีรกรรมของคนขี้เกียจ เออก็ไม่มีอะไรแล้ว ยังมีต่อนะไอ้ส่วนแมปดอนี่คือ ผมไม่เบื่อผมไม่ได้ช่วยเพื่อนสร้างเลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนไปถึงนี่แล้วอะมันเก่งยังวะ แล้วก็ เพื่อนผมไม่ได้ช่วยเลย อันนี้ผมช่วยนะ เออช่วยลบน้องแขนเล่นเอา ว่าไงไว้กัก ขอโทษขอโทษวีขอโทษอย่าต่อยผมเลย เฮ้ย มึงจะกล้านั่งอย่างนั้นเหรอ เอ็งคิดผิดไปแล้วน้องไอ้แซนเลยนะเซสตางสเตลสเตลสเตลบลี่สเตลบลี่สเตลพวกเด็ว่าไงเพื่อน โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ คุณจะได้เห็นไอ้เจ้านี่มันหายไปนะครับ ใช่ ไอไลท์บอกบอก ใช่ ขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณครับ